พยัคฆ์ก็พยายามป้ายหน้าขวางหน้านำโทนไม่สนใจครับเอาตีมาก็ตีคืนครับเสียบไป เข่าขวาของนำโทน ตีเข่าขวาครับเสือพยัคฆ์
อ่ะนี่ครับมาถึงช่วงกลางยกที่3ว่านี่ครับมาติดเข้าไปชวนทะเลาะอย่างเดียวเลยครับนำโทนแต่ว่านี่ครับโอ้โห ว่าฝ่าดงแข้งเข้าไปก่อนว่าน้ำเงินเสือพยัคฆ์แกดูแบบประเภทอ่อนนอกแข็งในเลยครับดูครับ
เรียกว่าโต้คืนแต่ละเม็ดทั้งแข้งทั้งเข่านั้นเนื้อเน้นเน้นทั้งนั้นนะครับ นำโทนเบียดเข้าไปปล้ำในตีเข่าก็เจอลูกขวางลูกกดแขนไล่แขน เอาละครับยกนี้ดูว่า เสือพยัคฆ์นะครับมีจังหวะออกแข้งแล้วก็ดักสับศอกได้สวยๆนำโทนไม่สนปล้ำในเสือพยัคฆ์ก็ไล่แขนสู้ด้วยแล้วก็เริ่มจะเด้งตีได้เหมือนกันดวลเข่ากันแล้วครับใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่แพ้แน่นะครับคู่นี้แต่มาถึงตอนนี้เนี่ยโอ้โหเกมนี่เรา